ใช่ไหมครับสวัสดีสวีดัสยามเย็นเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับมี Estima นะครับปี สองพันสิบ ครับเอามาฝากกันเพื่อนๆมืดอีกแล้วนะครับอยู่กับพ่อบ้าน เอามาฝากกันสักนิดนึงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำคลิปเต็มให้นะครับ คันนี้เป็น Toyota Estima นะเพื่อนๆนะนะครับ สองจุดสี่ นะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับเป็นปี สองพันสิบ ไฟหน้ากระจังหน้าทุกอย่างเป็น Minorchange แล้วนะครับเบาะหลังไฟฟ้าพับลงได้ทั้งตัวเลยคันนี้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับดูคร่าวๆก่อนเนอะนะครับเป็นไฟฟ้าหมดทั้งคันนะฮะ นะฮะ นี่ครับ สวยจริงๆนะฮะวันนี้ก็มาเร็วเค็มเร็วนิดนึงนะฮะ นี่ครับสันประตูนะครับโดยรวมเนี่ยนะครับก็ยังเดิมๆอยู่ไฟนงไฟหน้าก็ยังสวยนะครับ รถเดิมเลยนะครับ นี่ฮะ แม่หูกระจกนะครับมีไฟด้วยเป็นขาวมุกเดิมโรงงานเลยนะเพื่อนๆนะ พ่อบ้านเปิดประตูเลยครับ ภายในเนี่ยนะฮะก็ยังสวยอยู่นะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังแท้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำการฟอกให้นะครับให้มันสะอาดสะอ้านกว่านี้พ่อบ้านสตาร์ทรถเลยฮะ จอเนี่ยเป็น Android ด้วยนะครับเป็นปุ่มกดสตาร์ทนะครับคอนโซลคอนโซลสวยนะครับ นี่ฮะปุ่มสตาร์ทนะครับสวยๆเลยนะครับ แล้วก็เรือนไมล์นะครับแล้วก็หน้าจอเป็น Android ด้วยนะครับ แอร์เป็นดิจิตอลนะครับ โดยรวมเนี่ยถือว่าสวยนะ เนี่ยเดิมจริงๆเลยนะฮะประตูไฟฟ้าอัตโนมัติสองฝั่งครับ เปิดได้หมดเลยนะเพื่อนๆนะนะครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวขอพรุ่งนี้นะครับ แหมขอทำความสะอาดฟอกใหญ่สักทีหนึ่งนะครับเนี่ยแถวที่สามก็ยังสวยอยู่สรุปใช้งานได้ปกตินะนะครับเดี๋ยวปิดให้ดูก่อน เนี่ยเป็นออโต้นะครับนี่ฮะ แม่สวยๆเลยแอร์ราวเย็นรอบคันนะ สักนิดนึงได้ไหม เปิดท้ายหน่อย นะเปิดท้ายพี่นิดนึง ตัวนี้นะครับเปิดเป็น manual ได้นะครับแล้วก็เปิดจากรีโมทเนี่ยก็ได้ด้วยนะครับท้ายอย่างที่บอกครับนี่ฮะเป็นพับไฟฟ้านะครับเดี๋ยวพวกนี้นะฮะ นี่ฮะ สองตัวเลยนะครับใช้งานได้เหมือนกันนะครับนี่ฮะ อ่าโอเคมาเร็วเค็มเร็วนิดนึงนะเพื่อนๆนะนะครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับปิดลงก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกัน นะครับนี่ ไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ประตูก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับพม่าปิดฝั่งนู้นด้วยนะครับนี่ฮะเราปิดได้ก็ได้นะปิดนอกก็ได้กดเบาๆนะครับ ก็ปิดปกติเลยนะครับยังไม่ได้ความสะอาดดีเลยเพื่อนๆนะนะครับแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนี่ครับ นะฮะเดี๋ยวพี่พีอ่ะขอแต่งตัวนิดนึงนะครับ นะครับแล้วก็ทำความสะอาดหน่อยครับเพราะว่าเปิดฝากระโปรงนิดนึงฮะ หลังคานะครับ rooftop นะเป็นหลังคาแก้วนะครับดำเงาด้วยนะครับทั้งชิ้นเลยเป็น panoramic นะ มาดูห้องเครื่องกันคันนี้สวยเดิมมากนะครับเจ้าของเก่าเนี่ยครับเขาเคลมมาว่ารถเขาเนี่ยไม่มีแกะเลยนั่นหมายความว่าไม่เคยแกะฝากระโปรงแกะไฟอุปกรณ์ประตูนะครับทุกชิ้นเนี่ยเดิมหมดเลยสังเกตจากสติกเกอร์สามจุดได้นะครับนี่ฮะ นะครับไปดูคลิปลุงนุได้นะแกอธิบายละเอียดมากนะ Estima ก็ดูเป็นข้อมูลเสริมกับคันนี้ได้นะครับนี่ฮะ เดิมจริงๆนะครับเครื่องสวยสะอาดนะเพื่อนๆนะ เนี่ยครับ อ่ะโอเคนะครับ เรามาฝากเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พีจะทำคลิปตัวเต็มให้นะฮะ วันนี้ก็ดูคร่าวๆกันไปก่อนนะครับ แต่สวยจริงๆครับ อือหือ Estima เรามีทั้งหมดสามคันนะเพื่อนๆนะ คันนี้คันที่สามนะฮะ มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะเพื่อนกับ Toyota นะฮะ Estima ปี สองพันสิบ นะฮะ Minorchange ทะเบียนก็สวยด้วยนะ ให้ไปด้วยเลย สวยจริงๆนะคันนี้เพื่อนๆเอ่ย งามหยดย้อยก็ว่าได้นะจ๊ะที่รัก แม่สวยจริงๆฮะ Toyota Estima นะฮะ คันนี้ไม่แพงเลยเพื่อนๆนะครับ พี่พีเปิดราคาแค่ สามแสนนะฮะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท มารับไปเลยนะจ๊ะที่รัก